ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Eager of Know กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอนำเสนอพระนาคปรกกรุวัดราชบูรณะ เนื้อชินเงิน เราไปฟังประวัติและความเป็นมากันได้เลยครับ ประติมากรรม วัตถุมงคลประเภทของขลัง ที่มีต้นกำเนิดขึ้นในสมัยอยุธยายุคต้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นพระเครื่องฝีมือช่างอู่ทองครับ ต่อมาเมื่อบ้านเมืองที่เริ่มเจริญขึ้น อิทธิพลของศิลปะมากสมัยได้หลั่งไหลเข้าสู่กรุงอโยธยา จนทำให้ศิลปะของพระเครื่องในระยะนั้นเริ่มแปรเปลี่ยนไป เพราะว่าได้รับอิทธิพลของฝีมือช่างหลายยุคมาผสมผสานกัน แต่ก็เป็นไปเพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น และแล้วนะครับ ศิลปะอยุธยาบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นศิลปะของตนเองก็ได้กำเนิดขึ้นมา ดังเช่น พระเครื่องพิมพ์ปรุหนัง พระขุนแผนเคลือบ พระขุนแผนใบพุทรา พระวัตไกร พระซุ้มไข่ป่า ซึ่งล้วนแต่เป็นพระเครื่องสมัยอยุธยา ในยุคปลายของกรุงศรีอยุธยาเริ่มจากสมัยพระเจ้าปราสาททอง เริ่มจากจะมีศิลปะของอยุธยาล้วนๆ ดูจากการสร้างพระพุทธรูปที่มีเครื่องทรงต่างๆ แต่ก็นำต้นแบบของลพบุรีมาดัดแปลง เช่น พระพุทธรูปที่เรียกว่า พระบูชาทรงเครื่อง หรือที่บางท่านเรียกว่า อยุธยาหูตุ้ม เช่น พระพุทธรูปในวิหารวัดหน้าพระเมรุ ในสมัยเก่าก่อนที่ผ่านมาบรรดาหัวเมืองต่างๆมีการสร้างพระเครื่องเพื่อเป็นพุทธบูชามาโดยตลอด โดยเฉพาะเมืองกรุงศรีอยุธยาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองพระมีการสร้างพระพิมพ์ต่างๆมากมายบรรจุกรุไว้หลายๆสถานที่อาทิเช่น วัดราชบูรณะซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่มีการขุดพบพระเครื่องพิมพ์ต่างๆมากมายส่วนใหญ่เป็นพระเนื้อชินถึง 80% นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีพระเนื้อดินที่มีศิลปะของอยุธยาแท้ๆจัดได้ว่าเป็นพระร่วมสมัยเพราะได้รับอิทธิพลของพระหลายยุคมาผสมผสานกัน พระเหล่านี้วงการเรียกว่าพระย้อนศิลป์คำว่าย้อนศิลป์ก็คือนายช่างที่สร้างพระในสมัยนั้นได้สร้างแม่พิมพ์ขึ้นใหม่เองโดยเลียนแบบพระยุคเก่าก่อนเป็นต้นแบบทางด้านศิลปะและจินตนาการไปได้นำเอาองค์จริงของเดิมมาถอดพิมพ์แต่ประการใดครับ พระย้อนศิลป์บางพิมพ์จึงมีความสวยงามโดดเด่นในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับองค์เดิมก็มีเช่นพระนาคปก กรุวัดราชบูรณะ ศิลปะลพบุรี โดยพระพักตร์ลดความเคร่งขรึมลงสัดส่วนลำตัวองค์พระไม่บึกบึนทะมึนมีความขึงขังน้อยกว่าพระนาคปกกุวัดราชบูรณะมีหลายพิมพ์เช่นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ฐานสูงพิมพ์เล็กพิมพ์จิ๋วและมีอีกหนึ่งพิมพ์ที่มีความอลังการสวยงามมากก็คือ พระนาคปกพิมพ์พิเศษฐานบัวเม็ด พระทุกพิมพ์มีการตัดขอบด้านข้างที่มักจะไม่เหลือขอบหรือปีกด้านล่างมากนะครับ และด้านหลังองค์พระจะมีลายผ้าแบบลายเล็กที่ละเอียดปรากฏอย่างชัดเจน พระนาคปกพิมพ์ใหญ่พุทธลักษณะองค์พระประทับนั่งปางสมาธิ เหนือขนดนาค เบื้องหลังนั้นมีพญานาคเจ็ดเศียรแผ่พังพานเหนือเศียร องค์พระประทับนั่งอยู่บนฐานลักษณะเส้นตรงยาวเรียบ3ชั้น เปรียบเสมือนประทับอยู่บนบัลลังก์ลำตัวนาค พระมาราสวมมงกุฎแบบลพบุรีคือทรงจีโบพระกาฬทั้งสองข้างมีลักษณะเล็กและยาวย้อยลงมาจนถึงกลองซอ พระวรกายสมส่วนไม่บึกบึนลำสันแบบของลพบุรี และไม่ปรากฏพระนาภีหรือสะดือนั่นเองครับให้เห็น พระหัตถ์ทั้งสองข้างประสานในลักษณะสมาธิและมีวัตถุ ทรงกลมเล็กๆคล้ายลูกแก้วบนพระหัตถ์เช่นเดียวกับของลพบุรี พิมพ์พระนาคปกของทั้งสองเมืองนี้จะต่างกันที่ แบบของกรุวัดราชบูรณะ จะไม่มีเส้นรัดประคตเอวปรากฏให้เห็นแต่ในแบบของลพบุรีมีปรากฏให้เห็นชัดเจนข้างๆทั้งสองข้างของลูกแก้วบนพระหัตถ์องค์พระขนาดกว้าง 2.2 เซนติเมตรสูง 4.5 เซนติเมตร พระนาคปกพิมพ์พิเศษฐานบัวเม็ด พุทธลักษณะเหมือนพระนาคปกพิมพ์ใหญ่คือ มีฐาน3ชั้นเช่นกันแต่พิมพ์พิเศษนี้ได้เพิ่มเม็ดบัวประดับเป็นจุดต่างๆเรียงรายที่ฐานแต่ละชั้นอย่างสวยงามมาก อีกทั้งนั้นยังเพิ่มเม็ดบัวประดับล้อมรอบภายนอกเหนือเศียรพญานาคทั้ง7เศียรทำให้มีลวดลายวิจิตรบรรจงสวยงามมากกว่า พระพิมพ์ใหญ่ธรรมดาองค์พระจึงอลังการเข้มขลังขนาดกว้าง 2.6 เซนติเมตรสูง 5.2 เซนติเมตร พระนาคปกพิมพ์ฐานสูงมีลักษณะเหมือนกับพระนาคปกพิมพ์ใหญ่ทั่วไป เพียงแต่เพิ่มตรงฐานซึ่งมีถึง5ชั้นคือ4ชั้นแรกเป็นฐานตรงเรียบธรรมดา เพิ่มฐานชั้นสุดท้ายเป็นฐานบัวเม็ดขนาดองค์พระจะสูงกว่าพิมพ์ใหญ่เล็กน้อย พุทธคุณ เหมือนพระนาคปกเมืองอื่นๆเลยครับทุกประการโดยดังทางด้านแคล้วคลาดมหาอุดและคงกระพันชาตรี ดุจดังพญานคราชมาปกป้องคุ้มครองผู้ที่บูชานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่างไรกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ